นั่นแหละเสียงกูยิงพ่อมึงตาย
ไม่ทำไมผมล็อก
อ่ะ
คอ
ตีกันเองหรือเปล่าเนี่ย
This is how we do it บอกไปก่อนกูพอตัวนะ เอ เจ ยังยอมรับทั้งแบงค์บาทไม่กี่ตีในสัตว์มึงเข้ามาลองนับเอากูติดเงินมึงเหรอเออฟังดูแล้วกูว่ามันแปลกดีก็เพราะพี่เคยมึงฝากกูมาบอกมึงในเพลงอย่าเสือกมันเนียนและแดกฟรีลิขิตฟ้าหรือจะสู้มันนะคนมึงเป็นแค่ยามอยู่โรงแรมทำไมถึงตอแหลต่อหน้าสาธารณชนมึงบอกไอ้แทนแล้วช่วยเคลียร์กับแฟนเพราะเขาทะเลาะกันลับหลังมึงจีบเมียไอ้แทนโอ้กระหลังก็ดีอยู่แล้วมึงอยู่ต่ำๆก็ดีอยู่แล้วสุดท้ายลูกตำพ่นควันเพิ่งดูดเป็นเมื่อปีที่แล้วขยับเข้ามาใกล้ๆกูจะได้สอนมึงถูกกูสอนน้องกูอีกไหมมันถึงได้สอนมึงดูดเอาให้เข็ดเอาให้หลับกูไม่มีเมตตาแล้วคนเขารู้ไหมมึงชักดาบเอาของไอ้เบสมามึงบอกที่บ้านมาทำงาน security ทำไมไม่ใส่ชุดยามไปประกวด Academy ล่ะอย่ามัวแต่หมกอยู่ในกะลาแล้วใครเขาติดเงินมึงกูขับเชฟโรเล็ตมึงขับเมดนางพญาเฮียทั้งหน้าตา
อะไรกันนะ
ใครที่เกินมึงเลยคุย
สะท้อนกูล่วงไปหนึ่ง
มึง
ไอ้เหี้ยแถวนี้คืออะไร
เหี้ยไม่แช่เลยว่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแถวนี้คือแบบตัวไก่โคตรเยอะ
มึงบอกมึง
เนี่ยตรงเนี้ย
กับไอ้แดนขอโทษทีมึงฟังเขาออกสักกี่คำไอ้แดนดีนะเพื่อนกูแต่ที่มึงเซสงสัยจะแดนบุรีรัมย์เอาให้สะใจมึงอยากจะไฟกูทั้งทีคอนเสิร์ตกูงานเดียวนั่นรายได้มึงทั้งปีมึงมองว่าเปิดร้านจิวเวลรี่อยู่เวิร์เทรดสงสัยต้องทำความเข้าใจใหม่แล้วมึงจะอายไปทำไมที่ครอบครัวและรากเหง้ามึงเป็นไทยใหญ่พูดไม่ช้าอะแต่อยากชนะอะมึงมันขยะแถมยังห่วยทั่วถึงกันทั้งคณะพยายามยังไงก็ไม่ชนะว่ะเด็กแดกมาม่าอยู่หน้าคอมมีปัญญาแค่จับเมาส์เหมือนที่ไปขออาศัยไอ้จอมแต่ซื้อขโมยโทรศัพท์เขามึงโง่หรือเปล่าสักโทรไปถามพี่ต้นจะเอาไปขายที่ไหนดีสันดานที่เหี้ยแบบนี้กูถามหน่อยมนุษย์มันนาธรรมดาที่ไหนมีมึงสัตว์นรกไอ้เหี้ย
ใครตีกูไม่รู้ตี
มึงอะมันต่างดาวเหี้ย
อุ้ย
กับเขามึงไป
เนี่ยอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องตีไก่ก็ได้นะบอกเขา
ตีกูล้มไอ้พวกตัวหลักตีผมอยู่
ไปขอยืมห้องไอ้นุกสึกไปขโมย เอ็ม วี แล้วมึงเป็นคนอยู่หรือเปล่ากูสุดจะเอียนเต็มที่ไปโพธนาบอกมึงเคยอยู่ Invaders กูนั่งอยู่ข้าง เอส จี ก็ถามกูไอ้เหี้ยนี่ใครเหรอไม่ว่าจะ O M E M O E O U C จะเปลี่ยนกี่ชื่อมึงก็ยังอ่อนอยู่ดีกู W O C ชะโงกดูเงามึงน่ะแม้แต่แพนเค้กก็ไม่เอามึงแคปรูปกองวิวใน YouTube แต่เสือกลืมปิดแท็บวิธีกองวิวแบบอย่างง่ายจะตอแหลก็เสือกไม่เนียนไอ้เหี้ยแม่งอย่างควายพอเพลงจบรับรองมึงต้องรู้สึกว่าอยากตาย
ผม
ลูกตุ๊ดแน่นอน we all know เมียมึงลับหลังก็เหมือนสไปร์ในฮอร์โมนมันไม่ใช่แนวของกล้องแนวนี้นะกล้องไม่คล่องแล้วมึงเป็นโรคจิตหรือเปล่าต้องขังเมียไว้ในห้องสัตว์
เขาเล่นผมอยู่เขาเล่นผมอยู่
เหี้ยแม่งตีผม
ไปตีไปตีไปเขาเล่นผมอยู่ เขาเล่นผมอยู่อยู่อยู่ขวาขวาขวาไอ้เนี่ยขวาบนขวาบน
พี่บอกทีนี้มันอะไรวะเนี่ยวะ
มันเป็นแค่ fake ass rapper no no
ไอ้นี่ผมกินไม่ค่อยโดนเลยวะกินไม่โดนตัวไก่โอเคโดน
ไงอ่ะคล่องเหรอ
อย่าร้องอย่าร้องตีเออแม่ง
เออ
แม่งตีแล้วผมไม่ใช่นั่นอ่ะ
มึงอ่ะมันของปลอมทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์
จิ้มจิ้มไอ้ซาเวทหน่อยได้ป่ะอย่าร้องนินจา
พอกูจบเพลงเนี่ยคือกูจบชีวิตการแรปของมึงอย่างถาวร
อุ้ยไอสัตว์กูโดนอะไรตายอ่ะ
W O C Legendary this one จากทีมแบงค์บาททุกคน
เขาตีผมอยู่เขาตีผมอยู่
fuck you ไอ้สัตว์
ตีไปตีไป
ไอ้เฮียที่มันยืนยืนอยู่นี่ทำไมกูตีมันไม่ได้วะ
ถ้ามีปัญหากับแบงค์บาท you got a problem with me bitch uh
ผมโดนยืน
Legendary
นินจามาจิ้มไอ้ซา เวทนั่นแหละ
Come on let me do this shit man
เขาตีผมอยู่เขาตีผมอยู่
มึงตีบอกูบอลสิทธิ์หลายรอบอย่างไว
เอ้ย yo yo มึงควรจะสร้างชื่อจากงานของตัวมึงเองไม่ใช่มาเกาะคนอื่นเขาดังอาศัยหากินกับความสำเร็จที่คนเขาทำ
เขาตีผมอยู่ ไอ้พวกแกนเตอร์มันรู้ผมอยู่ ตีไปตีตีบอดไปตีบอดไปผมมันตัวหลักอยู่ตีผมอยู่
บอกไว้ก่อนว่าแบงค์บาท
ไอซา
เรือ
มีหลาย
เวดไอ
พะโล้แม่ง
ตีนแต่เราใจเดียวกูเลี้ยงตัวเองกับแม่ด้วยเพลงของกูมึงตอบ
ไอซาเวดไอซาเวดก็ตีไก่อยู่
เออเออมันก็ตีไกลอยู่
หน่อยสิว่าใคร real ไอ้เหี้ยกูทำเพลง
ต้องไปจ้วงมันหน่อย
นาวนาวนาล็อกเลยผมล็อกไอ้นินให้
ทุกวันเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่มึงหมกมุ่นแต่เรื่องของกูอยู่เป็นประจำกูอยาก
ตี
ล็อกหนอน
รู้มึง
ไก่อยู่
อยู่
ปรารถนาสิ่งใด
พวกมันตีแล้วพวกมันล็อกผมอยู่ตีไปตีไป
มึงไม่ได้มีปัญหามึงแค่อิจฉานะจริงไหมฟันมึงเหลืองไอ้ห่ามึงควรปรึกษา dentist กูรับรองเดี๋ยวเจอดีแต่ดีเนี่ยคือเดนนิสอยู่ดีๆไม่ชอบต้องการอี
ตีไปตีไปอย่ามายุ่งกับผม มายุ่งกับผม ตีไปตีไปเขาแค้น
เฮ้ยตายแล้วมันตายแล้ว
กรอบมึงใช่ป่ะมึงพูดถึงกูสลายรอบมึงแอบชอบกูใช่ป่ะ คนสมัยนี้มันหากินกันง่ายเป็นปรสิตเกาะเขายังกล้าทำกันได้ fucking ปรสิต shit ปรสิต shit We don't give a fuck if you a ปรสิต shit คน
ตัวไก่ ตัวไหนวิ่งเกิดตีหมดอ่ะเอาดิเอา
หัวพะโล้แม่งโคตรไวเลยวะ
สมัยนี้มันหากินกันง่ายเป็นปรสิตเกาะเขายังกล้าทำกันได้ fucking ปรสิต
เอาดิ เอาลุมผมอยู่ผมลุมผมอยู่ผมผมผมยังอยู่ผมยังอยู่
shit
ผม
ปรสิต shit
ผมยังอยู่ผม ยังอยู่
We don't give a fuck if you a ปรสิต shit เหมือนเดินเองไม่ไหวต้องคอยอาศัยคนแบกวันไหนที่เพลงมึงขายได้ถ้ามีวันนั้นก็คงแปลก
เขาตีผมอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตายไม่ตายไม่เสียเหี้ยอะไร ตายได้อยู่
โอ้พอลโล่ร้อยเก้าสิบแล้วไอ้เหี้ย
มึงเจอพวกกูเมื่อไหร่มึงตายไม่ต้องมาทำเป็นงง
ไวจังวะ
ไวจัด
แดกอ้างอุดมการณ์ชิบหายแต่ผลสุดท้าย
แล้วเราเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยเจ็ดแปด
สึกวงแตกมึงคับแค้นใจเรื่อง
เราที่สอง
แล้วคุณไหนคุณไหนเท่าไหร่คุณไหนคุณไหนอยู่กับผมอยู่คุณไหนอยู่กับผม
ใดเหรอกูอยากฟังหรือที่มึงอยากได้มีอย่างเดียวนั่นคืออยากดัง
คุณไหนอยู่
คุณไนท์คุณไนท์อยู่อันดับสี่เลยอะคุณไนท์อะ
มึงมันขอทานที่คอยเกาะอาศัยพวกกูตลอดทางและกูไม่ใช่อดีตแชมป์ไอสัตว์กูแชมป์ตลอดกาลไอพวกลูกหมาที่ฟังมึงก็พวกเดียวกันทั้งนั้นแล้วไหนละเพลงฮิตของมึงที่คนฟังเป็นล้านทุกคนก็รู้ว่ามันไม่มีจริงทำไมต้องเอ่ยชื่อพวกกูตลอดเวลาถ้าเกิดว่าของมึงดี
เออ
โหกินปลาไม่ทันแล้วเอากะโล
จริงให้ทุกแก่ท่านเดี๋ยวทุกนั้นจะกลับคืนที่คนเขาเงียบไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะพวกกูไม่เคยรู้จักมึงไม่สนว่าลุมสักกี่คนไอ้เหี้ยแล้วกว่ามึงจะดังเนี่ยมึงต้องยุบอีกสักกี่วงมึงทำมาสิบเพลงสิบเอ็ดเพลงกูตอบกลับแค่เพลงเดียวมึง
ไอสัตว์กูโดนอะไรวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยใครล็อกหัวกูวะเนี่ย หาย
ตามอยู่สามสิบตัว
เลี้ยงตัวเองด้วยเพลงไม่ได้ด้วยซ้ำทำไมถึงกล้าพูดว่าตัวเอง real คุย bitch you are my fucking liar คนสมัยนี้มัน
ตีไปตีไปตีไป
ไออพอล
มันล็อก
หากินกันง่ายเป็นปรสิตเกาะเขา
โลมันล็อกไอ้นี่นี่หว่า ไอ้ราชิน
ไอ้คุณใน
ยังกล้า
อะ
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ทำกันได้ fucking ปรสิต shit ปรสิต shit
ใครก็ได้วิ่งหากูทีไม่
We don't give a fuck if you a ปรสิต shit คนสมัยนี้มันหากิน
ช่วยกูสักคนนะหรือยังไง โอ้
มาเกิดมาเกิด
กันง่ายเป็นปรสิต
ทั้งหมู่แล้ว
มาเกิด
เกาะเขายังกล้าทำกันได้
ทั้งหมู่คนหมู่ทรยศ
fucking ปรสิต shit
อืมพวกมึงเป็นอะไรเนี่ย
ปรสิต shit We don't give a fuck if you a ปรสิต
ใครโดนอยู่
shit
ผมโดนผมโดนผมโดน
คือที่มึงต้องพูดชื่อพวกกูใน
ไหนอะ
เนี่ยคุณไนท์เนี่ยคุณไนท์อยู่อยู่ขวาบนขวาบน
เพลงมึงเนี่ย คือมึงพยายามจะทำให้คนอื่นเขาคิดว่ามึงรู้จักกับพวกกูอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ตัวหลักๆเลย
คุยเหอะอย่าโกหกตัวเองไอ้สัตว์
ตัวหลักเลยตัวหลักๆเลย
ไม่มีใครในพวกกูที่รู้จักมึงแม้แต่คนเดียว
ตัวหลักๆ
ไม่มีใคร
แล้วมึงพูดถึง
เลย
ช่วยจานโตเลยเหรอวะ
แบงค์บาทดับเบิลยู โอซี มึงรู้ไหมแบงค์บาท
ตัวหลักๆเลย
ดับเบิลยูโอซี มีใครบ้าง แบงค์บาท ดับเบิลยู โอ ซี รวมไปถึงดีเจเอสจี
เอาเลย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 
แล้วก็โทนี่บี
เอาแต้มเอาแต้มเอาแต้มมันเอาแต้มมัน
นั่นมันรุ่นพ่อมึงไอสัตว์จะลามปามนะ
อย่าให้มันได้แต้ม
มันไม่ตีกันเลยเว้ย
You know it's time to แดกเหล้าไอ้ Killer Cali
ตีตัวไก่ตีตัวไก่ไป
Legendary
มีตัวไก่เลยตึง
Give me some more, give me some more, give me some more. และใครที่สวมมงกุฎกูอยู่ช่วยเอามาคืนเพราะว่า the king is back ตัวที่กูดูนะ damn nigga all your shit is whack กูกลับมาเก็บของเสียคล้ายๆสุขาพิบาลไอ้เหี้ยใครบอกมึงเจ๋งก็กูสงสัยจะหูพิการ คนฟังเขามีดิโง่เฮ้ยจะแลกเอาโล่แล้วมันโถกับซุปเปอร์มาริโอเตอร์ Oh you try to kill me นะกูไม่กลัวหรอกคำขู่เอาเข้ามากันได้หมดทุกตัวรู้จักไหมฆาตกรรมหมู่ son Kill them get the fuck out my face
นิน นินบอกมา
นะโตผมล่อล่อมาให้แล้วสองตัว
แรปบางทีก็แรปมากก็ร้องแต่โทษทีไม่ว่ายังไงนะพี่ก็แรปมามากกว่าน้องให้เขาเปล่านะสาวเขาเข้ามากรีดเองในทำเพลงมา diss เราแต่เสือกมาขอเรา feat เพลงหน้าไม่อายอะหน้าไม่อายกูมันเจสันในข้ายังไงก็ฆ่าไม่ตายมึงมันห่างฉันเมื่อไหร่จะตื่นสักทีควายเมียมึงดูกระเจียวฟรีมึงเสือกมาเล่นกับ real G this is a real me ไม่เชื่อไปถามพี่เพียวทุกวันกูแจกเสียวฟรีอย่าร้อนตัวเขาไม่ได้ว่ามึงจะ
หายใครมันเก่งห้าแต่กูว่าเฮ้ย
โลกกูมองไม่เห็นใคร
เฮ้ย
มองไม่เห็นใครเลยกูอยู่สูงเกินไปกูถึงได้มองไม่เห็นใคร มองไม่เห็นใครทำไมถึงมองไม่เห็นใครก็มึงมันคนละระดับกูถึงได้มองไม่เห็นใคร มองไม่เห็นใครทำไมถึงมองไม่เห็นใครเลยกูอยู่สูงเกินไปกูถึงได้มองไม่เห็นใคร มองไม่เห็นใครทำไมถึงมองไม่เห็นใครก็มึงมันคนละระดับกูถึงได้มองไม่เห็นใคร
ตีมันอยู่ผมตีผมตีมันอยู่ ผมตีเจสเปอร์อยู่เจสเปอร์เอ้ยยากูจะหมดแล้ว <laughs> ยากูจะหมด เอ้ย
ผมยาคาโร่ไม่ยืน
ไอ้เหี้ยใครมันเก่งห้าใส่กูไอ้สัตว์
หมอเก๊กหมอเก๊กสิบไปหน่อยหมอ ช่วยผมหน่อย เฮ้ยทำไมตีไม่ได้อะ โอ้โหผมปรสิตรัวๆเลยว่ะ
คนร้องอย่าคิดว่ากูไม่รู้ว่ามึงไร้น้ำยาขโมยคำและจำมาก็ของมันเห็นตามตามันก็คงถึงข้าวต้อง
ไอ้เหี้ยเก่งห้า ใส่กูอีกแล้ว ใครเนี่ย
อำลาไม่ไหวก็ช่างเป็นไรเพราะทุกพยางค์คือแสลงแต่บอกได้ไหมว่าแล้วอะไรที่มึงพยายามจะแสดง ทุกคำมึงคิดเองและขอกูถามนิดก็หลอกมาชัดเจนจะคิดเพลงแต่ใช้นิยามผิด เอาไว้ซีมึงอยากจะ flow ก็อย่ามาตายก่อนโตพอถึงเวลามึงอยากจะโชว์แต่เสือกมาควายก่อนโวจะหัวหรือก้อยมึงคงต้องทายก่อนโยนกูแค่ขยายก่อนโยงสักช่วยกันโหวตไม่รู้จะอายก่อนโกง ก็เพลงมึงฟังแล้วเบื่อถึงหน้ารำคาญแบบปนกันมันเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกับความต้องการของคนฟัง ที่หนึ่งก็ใช้วางกับ flow เป็นเกณฑ์ในการแบ่งแต่มึงยังทำได้ไม่ถึงครึ่งของมาตรฐานในการแข่ง ให้กูมาชิงทั้งทีแต่เจอแบบเนี้ยกูรับไม่ได้ก่อนถ้าอยากเป็น เอ็ม ซี ไปหัดเป็นคนให้ได้ก่อนเข้าใจ
กูไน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 ห่างได้ไหม
ห่างเยอะห่างเป็นร้อยเลยใช่ไหม
โอเคโอเคโอเคกูปล่อยแล้วกูปล่อยกูปล่อยกูปล่อย
ที่สองก็ไม่ได้ไม่เหรอใช่ปะ
ใช่ไม่ได้ได้ผม
ไปไปไปเล่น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 ฝั่งนี้ไปเล่นฝั่งนี้
ได้มีอยู่ที่หนึ่งที่สอง
ไอ้เหี้ยมันมาลุมผมแล้วอ้าวช่วยด้วย
ไล่ตบไล่ตบไล่ตบอันนี้เลยปะล่ะไล่ตบกูไนท์เลยปะล่ะ
ไล่ตบไปเลยเราไม่ได้เนี่ยเราไม่ได้ที่หนึ่งเราก็ไล่ตบไปเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแต่กูโดนเก๊กห้าแล้วใครไว้ง่ายขี่พ่อมึงเอาเก๊กห้างั้นไอ้สัตว์
เออไม่ทันไล่ตบกูไนท์อยู่ไหนวะ แจสเปอร์มาหัวแจสเปอร์แล้วแจสเปอร์แจสเปอร์ แจสเปอร์แจสเปอร์ ล็อกหัวแล้วล็อกหัวแล้ว
กูโดนกูโดนกูโดนปรสิตกูโดนปรสิต
ล็อกหัวแล้วล็อกหัวแล้ว ยังวิ่งใหญ่เลยสัส
ไอ้เหี้ยราชาภูไทยแม่งเอาเรื่องจัด
ให้บอกอย่างอย่างนะ
เฮ้ยจานเบนซี่มาว่ะ
คิงคิดว่าคิงเก่า คิงมันเก่ามาแต่ฮะ
เป็นซี่
เบนซี่ทักมา
คิงคาตั้งสิบคนคิงก็ยังเอาแบบแปะ ควยนักเลงโทรศัพท์